บอกมาแล้ว20ครับผม ตีไป ตีไป ตีไปครับผม เบิ้ม80ครับผม ทุบไป ทุบไปเรื่อยๆทุกคน โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านเลยนะผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคนเอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกมของ ค่าย JILI นั่นเองนะเป็นเกมความลับของสมบัตินั่นเองนะครับผม ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็จะประมาณนี้นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นในทุน 2,300 เลยนะครับผมมาดูกันว่าจะได้กำไรหรือเปล่านะครับจากเกมนี้ เล่นไปประมาณ2ครั้งไม่ได้กำไรเลยนะครับโคตร <laughs> โคตรจะเบื่อเลยนะ เล่นไปก็ไม่ได้นะทุกคนแต่วันนี้ก็จะมาแก้มือใหม่แล้วกัน มาก่อนอื่นเลยผมขอปรับ bet ก่อนแล้วกันทุกคน bet ขั้นต่ำเกมนี้อยู่ที่1 บาทสูงสุดอยู่ที่ 2,000 บาทเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาเริ่มปั่นกันเลยแล้วกันเฮ้ยไม่ใช่ปั่นดิมัน ตีดีมันต้องทุบดีเกมนี้ บอกมาแล้ว20ครับผม ตีไป ตีไป ตีไปครับผม เบิ้ม80ครับผม ทุบไป ทุบไปเรื่อยๆทุกคน ไหนวะมันกดตัวคูณตรงไหนวะ คูณมันก็มีให้อยู่ไม่ใช่หรอวะ มา ทุบไป ทุบจนเงินจะหมดแล้วทุกคน ทุบไปอีก หินอะไรโคตรแข็งเลยวะ โอเคสวยได้มาแล้วเท่าไหร่ แม่งกูทุบตั้งนานได้ตั้ง20 บาท เบิ้มรอบนี้เป็นไง200 บาททุกคน บิ๊กวินเฉย รอบนี้แตกยากน่าดู มาดิ ทุบไป ทุบไปทุกคน เบิ่มอีกโอ้โหสวยได้เท่าไหร่รอบนี้100 บาทนะครับผม คูณ6ครับผม120 เบิ่มไปอีกโอเคสวยครับท่านผู้ชม20เดี๋ยวผมกดค้อนอันนี้เลยแล้วกันทุกคน มา ทุบไป ทุบไป ทุบไปครับผม นี่แน่เป็นไงคูณ10 200 บาทครับผม โอเคเดี๋ยวผมลองปรับเบ็ดดูแล้วกันนะครับผม เบ็ด150มาหาเรื่องหมดเร็วอีกแล้วกู มา <laughs> ไอ้เหี้ย แม่งเงินลดโคตรเร็วทุกคน มาเบ็ด60 บาทก็พอแล้ว มันแตกยากจังวะ โอ้โหเงินกูจะหมดแล้วเพื่อน เฮ้ย มาดิแตกไปแล้วยังไง300สุดท้าย <laughs> โอ้โห เอ้ย90 บาทสุดท้ายป่ะเย็ดเคเท่าไหร่ทุกคน320ไม่คุ้มเลยว่ะเพื่อน โอ้โห เบิ่มหน่อยดิเพื่อนสวยเท่าไหร่รอบนี้120 บาทครับผม ไม่น่าจะรอดแล้วแหละนะครับ ก็สำหรับใครที่จะเข้ามาเล่นเกมนี้นะครับต้องมีทุนเยอะนิดนึงนะครับ <laughs> ไอ้เหี้ย มาโอเคได้อะไรเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วกันนะฮะ อ๋อมันคืออะไรวะเนี่ย ไม่รู้เรื่องไปทุบกันต่อแล้วกัน โอ้โห เงินไม่พอนะครับผมจะหมดละ50 บาทสุดท้าย มา โอเคทุกคนวันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะทุน 2,000 กว่าบาท เกมนี้แม่งได้โคตรยากเลยนะทุกคนสำหรับใครที่เล่นได้ก็ ยินดีด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรผมก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ